สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าคนลุกสู้ อานนท์สั่ง8พรรคห้ามแตกแถวเด็ดขาดใครนอกลู่ถือเป็นเผด็จการ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายอานนท์นำพาได้ขึ้นเวทีปราศัย เมื่อวานนี้นะครับโดยบนเวทีเนี่ยนายอานนท์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมรู้สึกไม่สบายใจในการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่13กรกฎาคม โดยเฉพาะกับนายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยซึ่ง ขนาดเสนอให้เอาปืนเนี่ยมายิงคนที่ต้องคดีมาตรา112แล้วไม่มีความผิด แล้วก็มีการกล่าวอ้างต่างๆที่ไม่เป็นความจริง การที่คนรุ่นใหม่ ออกมาสู้ตั้งแต่ปี 2563 เนี่ยนะครับ เพราะว่าเรามีต้นทุนมาจากบรรพบุรุษของเราตั้งแต่อดีตการ ตั้งแต่ปี 2475 มาจนถึงคนเดือนตุลามาพฤษภา 35 มาคนเสื้อแดงทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เราสู้มาเราบาดเจ็บล้มตายและส่งคนของเราลงเลือกตั้งกว่า 70% ที่เลือกฝ่ายประชาธิปไตยเข้ามา และ 14 ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลเข้ามาที่ฝ่ายขวาตราหน้าว่าเป็นพรรคล้มเจ้านี่แหละครับ อย่าปล่อยให้คน250คนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่มาจากคสช.เป็นสมุนเผด็จการอย่าปล่อยให้เขาใช้ข้ออ้างมาตรา112ซึ่งเป็นเพียงแค่กฎหมายธรรมดาธรรมดาในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเอามาใช้เป็นข้ออ้างในการไม่รับรองนายกรัฐมนตรีของพวกเรา มาตรา112เนี่ยเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าสิ่งที่เขากลัวจริงๆเนี่ยคือกลัวพรรคก้าวไกล กลัวพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสังคมเก่าให้เป็นสังคมใหม่ เขากลัวการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างต่างหากไม่ได้กลัว112นะครับเพราะว่าเขามีสิทธิพิจารณาในสภาได้อยู่แล้ว แนวโน้มอาจจะไม่ผ่านก็ได้เขากลัวก้าวไกลไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาแล้วก็ไปเปลี่ยนหลักสูตรล้างสมองลูกหลานเขา กลัวรังสิมันต์โรมกลัววิโรจน์ลักขณาอดิศรจะเข้าไปดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติและไปเลิกตั๋วช้าง กลัวว่าจะเปลี่ยนโครงสร้างสภากลาโหมไม่เอาเรือดำน้ำเขากลัวพลเรือนไปเป็นใหญ่เหนือทหารเขากลัวว่าเราจะใช้สิทธิเสรีภาพเลือกผู้ว่าเป็นของตัวเอง ที่สำคัญเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็มีส่วนในการสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ตายไปเป็นร้อยศพ พวกเขากลัวพรรคก้าวไกลจะเอาพวกเขาเนี่ยติดคุกเราต้องทำให้สิ่งที่พวกเขากลัวเนี่ยเป็นเรื่องจริงขึ้นมาคือยืนเคียงข้างกันแล้วก็สนับสนุน8พรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตย ทำสิ่งเหล่านี้ให้เป็นจริงยืนยันว่าเราจะสู้ร่วมกันต่อไปขอส่งเสียงไปยัง8พรรคร่วมด้วยนะครับ ห้ามแตกแถวเด็ดขาดนะครับพรรคไหนแตกแถวก่อนพรรคนั้นถือเป็นเผด็จการนะครับ